เดี๋ยวออกเองให้แล้วกัน
ป้อมบนแตกแล้ว
ปา มาบนหน่อยพี่
เย้ได้ต้นไม้ใหญ่มาสี่ต้น
วับวับวับกันบนก่อน
ไอ้บุ้มอะไรกู
ไอ้สามต้นนี่มา
ที่ว่าไอ้นั้นมันโดนระเบิดอะไรอย่างเงี้ย มันเขียนนะ
ถ้ามอรักซันมีบิงขึ้นมาก็ bye bye นะเว้ย
เฮ้ เฮ้ sexy lady
ยิงซอกบานนะครับ
กูทำดีแล้วนะ อยากจะพูดมากเลยว่ากูทำ
กู ก็เร็วแล้วนะโดมึงดูของกูสิครับ
BKB อะนะ
ถ้าก็ใช่แล้ว
หรือฟอส
ไอ้นั่นดาบยาชะจะออก BKB ออก BKB ก่อนเซ็งปะล่ะ
ไม่เอาฟอสเบิร์นก่อนก็ได้แต่กูว่า ลืมบอกว่า BKB น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่านะน่าจะเห็นกันน่าจะเห็นกันอยู่
โอ้โหเจาะเกาะกันยกทีมอ่ะ
แล้วกูจะรอดเหรอ
สร้างระวังนะเว้ยบาทไม่มี
แล้วกูจะรอดเหรอมึงเจาะเกาะกันยกทีมเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้อง sexy lady
มันก็ซื้อเพิ่มกล่องมาใส่เด็ก กันได้บอกว่าไม่ได้
แม่เพชรมันไม่ใช่มิดบอลนะ
กว่ากูจะได้อย่างนี้กูนานนะเว้ยเนี่ยกูต้องแย่งลาคีบีเฮโดเนี่ย
แม่
บอกไอ้คนคิวเยอะๆให้มันออกไปดิ ทำอย่างกับมันตาย
แม่ก็กูอีกอ่ะก็กูอีก
อ่ะมึงเหรอ
ก็กูอีกอ่ะ
<laughs>
อ้าวข้างล่าง โอ้ช่วยข้างล่างเลย เฮ้ยไม่ช่วยดีกว่าลาก่อนว่ะ ไม่ช่วยดีกว่า ดีแล้วไม่ไหว
อันตีอะไรของมันเลย แฟนกูไหวปะเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตขุดเลยขุดเลยเออขุด เออขุดดีมาก
เปล่า ขุดแล้วก็มายืนดูตรงเนี้ย
เออก็มายืนไงกูกำลังเดินมาอยู่ ไล่จิ้มมูเลยปึ้งเออนั่นแหละนั่นแหละ
ตัดเลยมูนอันตีไปแล้ว
เออ
อีมูนไม่สนใจไอ้นี่ไงไม่สนใจหลุม ดักภัยของกูคิดว่ากูไม่อยู่ คิดว่ากูไม่อยู่เหรอ กูอยู่ตลอด
ตะเกีย
เมื่อกี้มันไม่เห็นนะเว้ยกูอยู่ในหลุม
มันจะเห็นได้ไงในหลุมมึงวินวอล์กอ่ะ
ก็กูถึงได้บอกไงมันไม่ทำลายหลุมกู
แต่ถ้ามันเอากูก่อนก็จบเหมือนกันนะเว้ย ไม่มีตัวไล่เก็บ
โอ้ยจิ๋มหายละ
ตีไปตีไป
แรงตีเลย
มีบอสสาดเลือดให้
แหลงตีบ้าอะไรล่ะ นั่นมอลักซันมีบิงลาก่อนเพื่อนขอแถวสองแล้วกันว่ะ เฮ้ยกูเข้าแถวสองนะไม่ยืนนำหน้าแล้ว
จัดจ้าดาดับจัดกูแทงเหรอ <laughs> ไอ้สัส
เฮ้ย มึงก็แทงนะเว้ยถึง
โอ้โหแล้วไอ้ฮีโร่นี่มันอยู่ทำไมครับมันมาทำไมอ่ะ ฮีโร่นี่มันมีไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย มึงก็ดูพี่โลแล้วเด็ไอเทมพี่โลเราอ่ะ
เชียดโดโกล่าเมจิกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเข้าป่าอะไรไอ้เหี้ยนี่มี เฮ้ยพี่ครับพี่ครับพี่จะออได้ยังแม่คนไทย ไปละกูยืนหลังป้อมแล้ว
คิวกูบอกไม่รับ
นี่ล่ะ ดูปุ๊บว่าฮ่าเลยมึง
Piece of cake. What a mess.
โอ้แม่งเอ้ยใครไป skill เหี้ยใครไป single target มันนะ
ไม่ใช่กูอ่ะ กูมีเหรอ กูยังไม่ได้บังคับรูปเลยเมื่อกี้
แม่งทำให้ท่าสองติดเลย
ติดแล้วทำไมวะ
ทำให้มันวิ่งเร็วไงไม่งั้นมันจะวิ่งตามมันไม่ทันเหรอ
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยทำไมกูวิ่งตามไม่ทัน
เย๊ดดาบฟ้าขาวเว้ย
แล้วป้อมก็ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้นี่หว่า หมูแม่ง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เออดี เฮ้ย
อ้าวครบรอบแล้วเหรอวะ
เฮ้ยต้องอย่างนี้เว้ยเออ เฮ้ยหามุมหลบก่อน เออมุมหลบตรงนี้แหละ
คิว
จัดสเกลไป
เออ
คอมกูหยุดเดียวแล้วเว้ย
หลบ
มันหยุดของมันเองเนี่ยโหลดฟิปจะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็รี ขอโหลดฟิปเสร็จก่อนเนี่ยกูเข้าบ้าน
รีไปเถอะแล้วมึงก็ตายไปเลย
ไอโอมไปเนี่ย
พ่ออ่ะ
โอม
มึงไม่ยอมขายบูเลยให้กู
เอาโมลักซัสจริงเด็ พี่ครับเอาโมลักซัสจริงเด็
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เย้เอาไปเดวสู้
สู้ได้เหรอ โอ้โหตายฟรีครับพี่ครับ
คิวอันนี้ไปดูคิว มึงเห็นรูปแตงฟ้าไหมยัง
นี่ไง พลาดไงอยากเขาเรียกว่า
กู ว่าตายด้วย
ที่ถ่ายมันสี่
แล้วก็ตายไปหา
นั่นไงสัส
รูปอ่ะ
โมลักซัสมันตัวแทงครับ
มีแต่คนบอกว่า
ไหนวะ
ยากครับที่จะล้ม
อาร์ตไออาร์ตบอกว่า
ก็ ล้มช้างไม่รู้จักนะไอ้สัส
นั่นแหละแค่ผม
เนี่ยอยากล้มช้างเนี่ยเขาอยากล้มช้าง
แล้วก็ว่า
ไอ้
เลย
อาร์ตจ้าจ้าน้องสาว
เหี้ย
เย็น
อะไรใคร
จะได้
ล้มเองเลยครับพี่ครับอยากล้มช้าง
แล้วก็ไอไอก็บอกว่านั่นแหละนั่นแหละ
โดนช้างล้มไอ้เหี้ย
ไอเอกก็บอกว่าไอ้บ้า
สเกลแม่งจะออกขวานฟาร์มโอ๊ตระวังในป่า
อ้าวรูปใหม่แตงฟ้ามึงเห็น
ไอ้ดาบสามสี่แล้วเฮ้ย
มันเปลี่ยนที่มันเอาขึ้นรูปอ่ะ
ออกทำไมดาบสามสี มึงบ้าเปล่า
อยากลาออกแล้วมึงเรียน
ไอคิวมึงดูใครอยู่วะ
เฮ้ยเอาลูกไปสำรวจดิสำรวจป่า กีบีจุ๊บจุ๊บ
คิว
กีบีจุ๊บจุ๊บ
อะไร
มึงดูใครอยู่วะ
กีบีจุ๊บโอ้โห
One of your structures is under attack.
โอ้โห โอ้โห
ฮะ
เฮ้ยมึงทำเหอะ
ไล่จิกดิ
เฮ้ยอะไรออกตกอ่ะตูมตกเหรอ
ลุงตกบ้าเลย มันไม่ใช่มิดวอลนะ นี่ทำไมฟอร์เคนมันยังยืนแทงวะ
นั่งออกหา
คิวดูโดอยู่เหรอคิว
Waste of time.
อะไร อะไรกูเกิดอ่ะไม่หยุดยั้งเขาเรียกไม่หยุดยั้งตัวเนี้ยนะ เรียกไม่หยุดยั้ง ลูกมานี่สัตว์มุดมาแล้วไม่ช่วยพ่อเลยไอ้เหี้ยยืนนิ่งเลยมึง
จะได้เฮกละอีก600 600รอกัน600ไอ้เหี้ยเจอเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้อะ ทิ้งไปเลย
อีก300รอไปก่อน มึงดูด้วยในไอ้นี่เห็นดูในลิงก์ด้วยอะไร
2,700เห็นแล้ว
เห็นบอกแล้ว ยังกับมิดวอล
ไอ้สัตว์จบอย่างกับมิดวอลว่ามึงลัดคีฟเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าว
ตะคิว
ไอ้แทงมันไม่อยู่เว้ยแทงมันไม่อยู่ตัวเปิดไม่อยู่เว้ย เอวีเดนจบลิน
เฮ้ยตะเกาอยู่ใกล้ๆนะเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว อะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยว
อีก70 บาท70 บาทโอ๊ตรอ
แต่ดอกไม้ไปแล้วสเกลอ่ะ
เฮ้ย
แต่เขาบอกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเปรี้ยวตีนเปรี้ยวตีน เฮ้ยโอ๊ต นั่นมึงตัวเดียวนะเว้ย
เนี่ยตัวรัดมาแล้วตัวรัดมาแล้วเห็นยังอ่ะ
The Legion have
ไม่ต้องทำ
คิว
destroyed a
อะไรเลยได้
19คลิปแล้ว
Hellborn
คิวอ่ะ
เว้ย
tower.
อะไร
9 คลิปแล้วเว้ย
ได้เฮกเว้ย ได้เฮกแล้วได้เฮกแล้ว
แหมโคตรหน้าโคตรหน้าเลย ไม่ทำอะไรมาได้คิวอ่ะ ช่วยกูก็ดีนะได้คิวแล้วอ่ะ
ไอ้สัส
ง้อดูรีมานาด้วย21ง้อ
โอ๊ตมึงอัดคลิปเกิน15 นาทีไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วมึงลง YouTube ได้เหรอ
ได้ครับ ไม่ต้องสมัครใช้ตังค์ไม่ต้องใช้ตังค์
โอ้แอคออกไป
มันทำยังไงอ่ะ
ใช้โทรศัพท์
แค่นั้นเหรอ
เออฮะ
แล้วมึงใช้ไอดีไหนอยู่อ่ะกูจะได้เข้าไปดูใน
ไอดีกู
YouTube ตัวไหนอ่ะชื่อ
ชื่ออะไรวะไม่รู้วะ
อ้าว
กูไม่ได้ตั้งชื่อไว้อะ
ก็ชื่อไอดีไง มันใช้ชื่อไอดีได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮียแซนเวดไม่ได้ทำอะไรเลยมาลาดกูไปซะงั้นน่ะ
เออเนาะ
คอยดูเดี๋ยวมันก็อันติมาลาดอีกไอ้เฮีย กูไม่อยากจะทำอะไรไว้ไง
อันติรัดคีไอโอ๊ตเลย
เอาดูสิพี่
เอาดูสิพี่
5 kill stud.
เนี่ยมันจะล้าอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เลย
น่าตบจริงๆเลยเนาะ
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเลยที่จะ
มันไม่ได้
คิวคิวคิว
ทำอย่างเงี้ย
นะ
Who's your daddy?
สองโดอยู่ใช่ไหม
มันไม่ง่ายอย่างงี้อะครับ
Legion wins!
มัน
เลิกสองแล้วสองแล้วเลิก
จิ๊บจิ๊บอะโอ้อะไรเนี่ย
มึงเลิกสองแล้วมึงพูดได้ไงว่ามันทำอะไรกันอยู่
จบกันแค่นี้ดีกว่า สวัสดีบ๊ายบายจูลูจูลูจีบีจิ๊บจู กด